เออมันดี เราปีนภูเขามาตั้งไกลเป็นเพราะว่าเราชุก เป็นเพราะว่าเราชุก balls jingle balls jingle balls
เราถึงแล้ว
เฮ้ยแต่ออกซิเจนเราแทบไม่ลดหมายถึง warmth อะแต่เรามัวแต่ดูออกซิเจน ออกซิเจนเราแทบไม่ลดแถม warmth เราก็ยังเต็มอยู่เลยอะมดี้
จริงเหรอ
เออหรือว่ายิ่งขึ้นภูเขามันยิ่งอันตรายขึ้นอะ
เออไม่ลดเลย ไม่ลดเลย เราอุ่น อะ
นิ่มนิ่มดิ
อะไร
เออขึ้นต่อกันเถอะ ตอนแรกเราจะบอกว่า ลงไปข้างล่างภูเขาไหมแต่เออใช่เปลืองเวลาเราสับปีนขึ้นมาแล้วไปดิไปกันต่อเถอะไปกันต่อภูเขาต่อไปมันอยู่ตรงไหนอะ
ไม่ได้ จบแล้ว
ไม่ ยังไม่จบ
นะ คืออะไรอ่ะ น้ำแข็งอ่ะ ดูดิ ดู
Fragment เหรอ ไม่รู้ว่า fragment เหรอ ไปกันต่อเถอะ ทุกคนโผล่กลับมาใน Fisch นะ
ลองไปตรงซอกนั้นไหมอ่ะ
ไม่ลงมาทางนี้ เออ ลองลงไปไหมอะลองลงไปนะ สาม สอง หนึ่งวิ่งลงมาเร็ว อ๋อ นี่ไงที่ตกปลาเราเจอแล้วลงมาเร็ว มาตกปลากันตรงนี้มาเร็วมันดิอ่ะเรียกได้ mythic yes sir นะที่ไม่ได้อยู่ไกลมาก ตอนแรกนึกว่าที่ด่านเริ่มต้นเลยมายังตกปลากันเถอะ first try ได้แล้วได้อะไร ไม่ได้ตกปลามาแบบนานแล้วอะเราไม่ได้ตกปลามาเป็นวันๆแล้วอะสองสามอาทิตย์แล้วมั้ง เอ๊ะสองอาทิตย์แล้วมั้งเราไม่ได้ตกปลา
แต่ฉันตกปลา
ทุกวัน ไม่ใช่ทุกวัน วันเว้นวัน เฮ้ย เสียงอะไรอะเฮ้ย เราได้ตัวอะไรอะอ๋อดีนะที่เรามี skill flash
ก็เสียงของเราไง
The anniversary ของ Fisch
คอนเฟนนี่อ่ะขอดูหน่อย
Confetti คืออะไร
ก็นี่ไงคอนเฟนนี่
อ๋อ
เนี่ยเสียงตอนมันได้ปลามันก็จะ
อ๋อ ยิงเทอ๋อใช่ one billion code แล้วทุกคนไม่รู้เราก็จำไม่ได้เหมือนกันไปดูในวิกิกันนะทุกคนก่อนที่โค้ดนี้จะหาย ตอนเราได้ตัวอะไรนี่แหละเราหามันไม่เจออะมันเป็นตัวอะไรนี่แหละ เราไม่เจออะตกใจนึกว่าตัวตลกบ้า ตอนจบไม่ได้ดูออกซิเจนตอนตอนตกปลา
ตัวอะไร โอ้ย
Frost me now เราจะทำ best เฮ้ย เราได้ mythic No bro nah bro เราได้ mythic
เยอะ ไปดิ ไปดิ เธอต้องได้
ดูเราดิ ดูปลาเรา ดีนะที่เรา slash รัวๆที่ตกปลาเรา slash โคตรรัว
ว้าว
Yes!
ขอดูหน่อย
Yo! This thing kinda sick.
มันไม่เท่เลยอ่ะ
ไม่ไม่ไม่ใช่ตัวนี้
ดูดิ เท่ปะดูดิ
อ๋อเออใช่ตัวนี้ <laughs> ได้ตัวนี้ดูดิ มัน black black
เหมือนทรงผมใหม่เธอเลยอ่ะ
sheesh Nah bro เรามีทรงผม fish เหรอ Nah, this guy stinks bro เราขึ้นไม่ได้ อ๋อโอเคเราดู Bestiary แป๊บโคตร easy
โอ้ยเนี่ยมันตามหลอกหลอนฉันน่ะ
เธอ you got crab Mindy ตั้งแต่เราไปที่ Forsaken Isles มันก็ตามหลอกหลอนเราเหมือนกัน You got crab ไม่ได้นะ อันนี้ อันนี้มัน Bestiary ไหนเนี่ย Out Overgrown Caverns
อุ้ยได้อีกแล้วอ่ะ
Mythic ตัวนี้มันมาจากไหนอ่ะ ไม่รู้
มาจากท่อนี่
ถ้าเกิดเราเวลเจ็ดเจ็ดหายเราสามารถ grind ต่อได้ แต่โชว์ของเรามันจะหายไป The perfect loadout and warmth. Yes sir. เท่ากันเลย มี twist ตกปลาที่นี่สองสามชั่วโมงติดไม่ได้ ต้องกลับไป refill ตอน refill bar มันน่าจะค่อยๆเพิ่มขึ้นอ่ะ ไม่ใช่ instant refill เลย แล้วก็สามารถแบบไม่รู้ bro เราเห็นมันเป็นเอ่อแบบพอตของดินเลยอะ slash ability โคตร crack ดันนี่
อืม
โคตรดีเราคิดว่าเราอยากได้ control เราอยากได้ control สำหรับที่ตกปลาเรา แต่เราก็อยากได้โชค เออ เราอยากได้โชคมากสุดละ มัน challenging เพราะ slash ability เราโคตร crack อยู่แล้วไงเฮ้ย mythic อีกตัวหนึ่ง another mythic bro. My luck is cracked.
เอามาให้เรา
Slash โคตรดี Nah, I ain't giving it to you. ก็ได้เดี๋ยวให้ตัวหนึ่งให้เธอไปขาย โอเค เดี๋ยวเราดูกันว่าไหนดีกว่า ไม่ มันจะหนีแล้ว slash เลยขอร้อง slash อย่าให้มันหนี เออเอออย่าให้มันหนี สวย
โอ้ย
จับมันมินดี้ ถ้าเราจับมันไม่ได้ you're new
วิอันนี้โคตรง่ายเลยอ่ะ
bro control เธอใหญ่ control เราเล็กไง
มันช่วยเธอเล็กเหรอ
เราไม่มี control เลย bar เราเล็กไง What the What the What the What The hell
โอ้
โอ
my god
้ โอ้
โอ้ my god
ถ่ายรูปสกรีนนี่ เอ้ย เธอไม่ต้องขยับหน้าจอหรอก ขยับเหมือนเดิม
ใหญ่มาก นี่คือตัวที่ใหญ่ที่สุดแล้ว
อย่าเพิ่งขยับ bro
เอามาเอามาเอามา
เออ ถ่ายได้แล้วมินดี้ไปเร็ว ออกซิเจนใกล้หมดแล้ว we are crack เนอะใช่ไหม
เท่มากเลยอ่ะ
ถ้า ถ้าทุกคนอยากได้เมนดี้อเนตคุงรัก อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะทุกคน แล้วก็ก็จะได้โชคนะทุกคน ได้โชคโคตรเท่เท่เออ เธอเธอล็อกตัวนั้นไปเลย เพราะมัน valuable กว่า เรามี mythic สองตัวเดี๋ยวเราขายตัวหนึ่งเธอตัวเล็กไป
เราหยุดขาย mythic
นี่เธอตัวเล็ก
เอ้ยนะคงดีนะฉันรู้ว่าฉันหยุดขาย mythic อะ
อ่าเธอ favorite มันยังอ่ะ
เฮ้ยกดตรงไหน
กด yes กด yes ตรงนี้ เธอกด right click ไง
กดแล้วคลิก
right click ไปที่มันยังอ่ะ
ก็แล้วไง
ไปมินดี้ไปขายตัว mythic ของเรากันเถอะ
เท่มาก
จริงโคตรเท่เลยอ่ะ
ฉันนึกว่ามันจะตัวจิ๋วแต่ว่าเห็นปากมันมันก็ยักษ์แล้วอะ
เออเธอชอบปะที่มันมีท่าถือแบบใหม่อ่ะแบบไปข้างหน้าพวกปลาพวกเนี้ย
เออดูดิแบบแบบออร่ามันก็สวยเฮ้ยตอนดึก
ปลาพวกนี้โคตร crap
ดูตอนดึกดิ
Tonight has boosted fishing luck. Nice. ถ้าเกิดพรุ่งนี้ขายดีเราจะฟาร์มที่นี่เนาะใช่ไหมดิพรุ่งนี้ขายดีหรือเปล่า
เออ
นั่นอะปัญหา ไม่ใช่ปัญหา นั่นอะคือคำถาม
ใกล้ตุยละ
Cracky Crumb เฮ้ย เราจำได้เรายังมี fireworks อยู่ the โอ จี fireworks เธอจำได้ปะ
เออ
ปีนตรงนี้ถูกทางแล้วนี่ถูกทางละเออ ขอบคุณอย่างที่เราเตือนที่เธอกันเร็ว
วิลืมฉันนึกว่าต้องเข้าไปอ่ะฉัน
Sigma Sigma boy Sigma boy เดี๋ยวค่อยลงเข้าไปไหมเอาปะค่อยลงเข้าไป
ซิกมาซิกมาบอยซิกมาบอยซิกมาบอย
โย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  โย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  No skibidi brain rots around here เลยเออแต่มันขายไม่ได้ไงนั่นน่ะปัญหา
นั่นแหละปัญหา
No no ปัญหา
นั่นน่ะคือปัญหา
นั่นน่ะคือปัญหา
ฉันไม่เสียเงินฉันมีไหวพริบ
อ๋อ warmth มัน infinite อะดีที่ด่านเนี้ย ที่เป็นห่วงก็มีแต่ออกซิเจนอะเฮ้ย compare ไหม beginner oxygen เป็นไงไหม
ดูแล้วเอาไปอ้วกเลย
เอาอย่าพึ่ง compare beginner's oxygen ไหม
มันคืออะไรอ๋อ
โอ้โหโคตรเยอะเลย
มีมือมันด้วยโคตรเท่อะ
เธอดูซิมันดีว่า beginner oxygen มันเป็นยังไงสำหรับอันนี้ big
Beginner's Oxygen
อ๋อเนี่ยเหรอ glacial surgeon อะนั่นน่ะเหรอที่เขาคุยกันอะล็อกตัวนี้ด้วย เอานี้ออกไปหยอก big flopper อ๋อ pet rock เออ bye bye phantom ray
มันทำอเมริกามา
ตัวอย่าง Bro, that's kind of racist. เดี๋ยวนะ
เฮ้ยอันนั้นคืออะไร
รถทะล็อกทั้งหมดเราดูไม่ได้ก็ unsellable present ไงเราดูไม่ได้อะ รถเราดูไม่ได้ มันอยู่ไหนไปกิน
ดูอะไร
เธอล็อกไปหมดเลยอะ
เนี่ย
ทำไมเธอล็อกอะเอา
เธอไม่เห็นจริงดิ
แล้วก็ inter เออ ดูกันดูกันนะ อันนี้ no oxygen ใช่ปะ อันนี้มีออกซิเจนแบบเต็ม อันนี้ beginner oxygen ส่วนอันนี้ ใส่ซ้อนไปไม่ได้ อืม ไม่ละ intermediate ดีกว่ามั้งไปแล้วมันนี่ไปแล้ว warm cold มันนี่ไปแล้ว Sigo
อันนี้คือวอร์มมาก
มันนี่มาแล้ว นี่มาแล้ว
ว้าว
เออใช่จากการหา freezing อุ้ย
ว่าไงเพื่อน
bro หยุดเดี๋ยวเขาก็ flex ใส่เธอเธอร้องไห้กลับบ้าน
Flex อะไรอ่ะ
เดี๋ยวเขาก็ flex กลับไง เฮ้ย glider นะวิดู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  อืมอืม
โดดลงไปเลยเนาะ
อื ม อืมเอ้ยมันที่เราจุดทาง
เออไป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 
นี่ทางเนี้ยที่เขาตกปลากันอะ
โอ้ยมีคนตบอยู่อ่ะ สวยอะ
นี่ไง conception conch ตอนนั้นมันมีคนหนึ่งถามในวิกกี้ เราดูไป เราดูวิกกี้ไปหน่อยหนึ่งเธอตกปลาอะไรอยู่นี่
ตกหิน
เออตกหินมัน work What do you ต้องตกปลาตรงนี้หรือเปล่ามันถึงจะ work
ตกหินง่ายมาก
อ๋อหรือว่าผู้ชายคนนั้นเขาใช้ Phoenix Rod เปล่า
โอ้โห แปลกมากเลยท่าน ดูดิ
ให้มันจุกเธอ What the heck? เขามีที่ตกปลา mid game rod อะ เป็นไงดีป้าถูกด้วยทุกคนเราแนะนำให้ซื้อที่ตกปลาของมินดี้นะ แต่ถ้าทุกคนมี Trident Rod ก็มันก็ดีอยู่แล้วแหละ Trident Rod แต่ว่า ถ้าเกิดทุกคนแบบมี Steady Rod หรืออะไรอ่ะ ให้ซื้อที่ตกปลาของมินดี้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะทุกคน เพราะมัน broken เธอได้ตำนานนะมินดี้มันน่าจะได้อยู่แล้วแหละ จับได้อยู่แล้วแหละ จับเลยมินดี้สำหรับ Bestiary ถ้าจะทำ Bestiary เสร็จเพราะ Mythic พวกนี้โคตรง่ายอ่ะ เป็นไง นี่เธอดูใน Bestiary ดิ คนจับกันรัวๆ อันนี้ Money Making Method Money Making Method
เท่อะ
ดูใน Bestiary หน่อยเฮ้ย เราได้ตำนานเหมือนกันนะมินดี้
เหรอเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
<coughs> เออเราอยากได้ control yes sir ได้มาแล้ว
นี่เหรอ
ไม่ อืม แต่ว่า Frigid Caver ตกปลาต่อ ทุกคนในคลิปนี้เราจะรีวิวปลาใหม่ๆ ทุกคน
ได้
ง่ายปะง่ายปะ
ง่าย
ตกปลาที่นี่น่าจะเป็น money making method แบบใหม่แล้วมั้ง อ๋อ ดูในวิกิได้ไงว่ามันขายได้เท่าไหร่ แต่มันไม่ค่อย surprising Rose Lash อ๋อ Trident Rod เราพังมันไม่ทำ is work เออ อันนี้เฮ้ยมินดี้ อีก ถ้าเราตกปลาครั้งนี้ เราจะ level up มินดี้ มาดูกันเราจะได้อะไร last cash มาดูกันเราจะได้อะไรเราจะได้อะไรสำหรับการตกปลาอันสุดท้ายของเรา เฮ้ย ได้ common ไม่ เฮ้ย อย่างน้อย common นี้ก็สำหรับ Bestiary นะ อย่างน้อย common นี้ก็สำหรับ Bestiary แต่เออใช่ เราเคยจับ common ตัวนี้ไปแล้ว ไม
เฮ้ย แต่ว่าอันนี้
่
มันตัวจิ๋วแต่ฉันได้แบบบิ๊กอะ
มินดี้เราเสียไปเจ็ดสิบแปด
จริงเหรอ
เราไอ้หมายถึงไม่ได้เสียแต่เรา level up อะมินดี้ แถมเราได้ common ด้วย ไม่ แล้วตอนแรกเรานึกว่าอะไรใช่ปะเรานึกว่า common นี้สำหรับ Bestiary เรา แต่ปรากฏว่าเรามี common ตัวนี้แล้ว ไม่
ไม่ไม่
bro เฮ้ย ไหนๆ เราไม่ต้องเก็บเวลเจ็ดสิบเจ็ดแล้ว ก็ดีนะ เราจะได้ฟาร์มเวลเยอะๆไงมินดี้
เออใช่
บ๊ายบายกันนะทุกคน
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย